เอื้อยฝน คันสมมุติว่า
อืม
มีมีผู้บ่าวมามักเจ้า
อืม
แล้วเขาให้เจ้าลดความอ้วน เจ้าสิลดอยู่บ่
ผู้บ่าวมามักกู แล้วเขาให้กูลดความอ้วนว่าติ
แม่น
แล้วล่ะล่ะ กูบ่ลดดอก
เป็นหยัง เป็นหยังคือสิบ่ลดเอื้อยฝน
มึงบ่จักติพิมเทื่อกูสิกินมาได้จนป่านนี้ ตั้งแต่อายุปีหนึ่งฮอดสามสิบสี่นี่กูกินมาเท่าใดแล้วเทื่อกูสิอ้วนปานนี้สิมาให้กูลดความอ้วนนี่นะ กูมาสิไปลด
เจ้าก็สิบ่เฮ็ดเพื่อเขาแหน่ติ
โอ้กูบ่เฮ็ดเพื่อไผดอก กูมักอ้วนๆแนวนี้เขากูมักกินเนาะ กูบ่ลดเพื่อไผดอก
เจ้าก็สิบ่อยากให้เขามีแฟนงามมีแฟนผอมเนาะ
บ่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 เศร้าเว้าไปโลด กูสิบอกไว้เลยเด้อ คันมันมักคนจ่อยน่ะ มันคือบ่ไปมักนำไม้ตะเกียบไม้เสียบลูกชิ้นพู้น มันมามักกูเฮ็ดหยังฮะ
เจ้าก็เว้าไปเนาะ โอ๊ย ก็ส่ำลดน้ำหนักเพื่อเขา ส่ำนี้ก็บ่ได้ โอ๊ย
ก็บ่ลดเพื่อไผล่ะเนาะ ของคนอ้วน ถ้าผู้มันมามักน่ะมันยอมรับในตัวตนเฮาบ่ได้นะ มันจะมามักเฮาเฮ็ดอิหยัง มักคนจ่อยคนผอมพู้นตั่ว ก็ไปหาเอาคนผอมๆไม้เสียบลูกชิ้นไม้เสียบผีพู้น
เขาสิไปเอาอิหยังไม้เสียบลูกชิ้นไม้เสียบผี เขาก็สิเอาคนล่ะเนาะ
ก็แม่นตั่ว เอ้า
โอ๊ย
ก็ว่ามักคนจ่อยเนาะ
ก็ส่ำเจ้าลดความอ้วนให้เขาแหม
มึงรู้อยู่บ่ คนอ้วนอย่างกูเนี่ยมันมีประโยชน์
แนวใด
มีประโยชน์กว่าหมาพู้น
เอ้า เจ้าคือสิเอาเจ้าของไปเปรียบเทียบกับหมาคักแท้เอื้อย หึ
ก็อีหลี
โอ๊ย
เอื้อยมีประโยชน์กว่าหมาพู้นเดะรู้อยู่บ่
มีประโยชน์แนวใดบัดนี้
ก็สิแม่นตั่ว แล้วมึงว่าหมามันมีประโยชน์บ่ล่ะ
มีโพด
แล้วหมามีประโยชน์แนวใดเอ้า
เทิงเฝ้าบ้าน เทิงเห่า มีประโยชน์คักกว่าเอื้อยอีก
เอื้อยนี่มีประโยชน์กว่าหมา
มีประโยชน์แนวใด
มึงรู้บ่ คันมึงเฮ็ดแนวกินหลายหลายแซ่บแซ่บนี่ มึงกินบ่เบิดมันเหลือบ่ต้องห่วงเลย เอื้อยนี่เก็บเรียบ
หือ
หมาลางเรือนลางบ้านนี่ มันยังกินบ่เบิดเดะ กินเหลือ กูนี่กินบ่เหลือ
โอ๊ย
รู้แล้วบ่ประโยชน์ของกูบัดนี้
จักแม่นประโยชน์หลายเนาะ ท่าเบิ่งเด้อบัดนี้ มื้อแลงข้อยกินอิหยังเหลือบัดนี้ เจ้าก็ท่ากินของเหลือจากข้อยเด้อบัดนี้
นั่นล่ะ จัดไปโลดน้อง
โอ๊ย บ่ไหวบ่ไหว
เซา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 ผู้ใดสิมาบอกให้กูลดความอ้วนนี่ พอจบกันทีบ่ได้ฮักบ่ได้แต่งงานกับกูดอก
จักแม่นน่ายเนาะเอื้อยกูก็ดาย
กูบ่เฮ็ดเพื่อไผดอก กูมักอ้วนอ้วนแนวนี้ล่ะ
เฮ้ย
อ้ายกินแล้วก็ชื่นใจ
เบิ่งสภาพเจ้าของ โอ๊ย จั่งซี้ก็มีผู้มามัก
หน้ากูสวยอ้วนก็ซ้ำแต่ว่าหน้ากูน่ะมันสวย
ต้องเป๊ะไว้ก่อนแม่นบ่
เออ
บ่ไหวบ่ไหว
ไผสิมานอนเฮ็ดเองเลงคือมึงอยู่นี่
ฮ้วย ก็คนงามเนาะบัดนี้ เขาก็บ่กินแนวนี้ดอกเว้ย กินเอากินเอาอยู่ โอ๊ย คนอิหยังกินได้ตลอด กินได้เบิดมื้อ
มึงไปบอกบอกมันมันสิมามักกูเด้อบอกไปหามักผู้อื่นโดดกูบ่ลดให้มันดอก
โอ๊ย เจ้านี่ก็เนาะ
ถ้ามันสีถ้าเราให้มันสีเขามาไว้ให้กูน่ะมันคันมันอยากมักกูน่ะสีขาวมาไว้ด้วยก็หมูหน่อยสองตัวไก่อีกเหล่าหนึ่ง
ฮอดแต่บ่ลดให้เขาบ่บัดนี้
บ่
เอื้อยกูก็ได้ แซ่บบ่
แซ่บตัวเนาะกินมาเสียสิไงซ้ำนี่มาบอกให้กันลดความอ้วนว่าซั่นว่ามาแล้วกูสูน
จะจ่งไว้นำเด้อท้องนั่น ท่ากินของเหลือจากข้อยมื้อแลง
เออบ่ต้องห่วงดอกกูกินอิ่มปานใดกูก็กินได้คือเก่ากินของเหลือได้คือเก่ากูสิเก็บให้เรียบเลยมึงถาเบิ่งโลด
ท่าเลย ท่าเลย ท่ากิน